สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผมลีล้อ AKA ยังอีก แล้ววันนี้ฮะมาถึงกันกับข่าวของ G-Herbo ที่ล่าสุดเนี่ยเขาก็โดนคดีฉ้อโกงไปนะฮะหลังจากที่ FBI เนี่ยไปจับได้ว่าเขาไป book flight ส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัวด้วยบัตรเครดิตปลอมที่ไปขโมยชาวบ้านมานั่นเองฮะงานนี้ก็ทำให้ FBI เนี่ยตามล่าจับแก๊ง G-Herbo กันเป็นใหญ่โตเลยและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มมาจาก G-Herbo ฮะถูกต้องสงสัยด้วย FBI จากเรื่องที่เขาเนี่ย ดูแล้วว่ายอดเพลงยอดวิวของเพลงยอด Spotify ยอดสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยดูจะเข้ากับเสื้อผ้าที่เขาใส่เพชรที่เขาซื้อเพราะดูยอดวิวของเพลงเขาเนี่ยก็ยังไม่มากเท่าไหร่เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะที่ G-Herbo เนี่ยทำการบินเครื่องบินส่วนตัวซื้อเพชรซื้อเสื้อผ้าดีไซเนอร์ใส่เนี่ยเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวซื้อรถอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะงานนี้ FBI ก็ได้ตามสืบจนกระทั่งไปติดต่อกับทางบริษัทที่ทาง G-Herbo เนี่ยได้ไปเช่าเครื่องบินส่วนตัวเพื่อจะบินไปโน่นไปนี่นะฮะแล้วก็ได้ทำการสืบจนรู้ว่า G-Herbo เนี่ยใช้บัตรเครดิตของคนอื่นไปขโมยบัตรเครดิตของคนอื่นมา งานนี้เนี่ยพอตำรวจเนี่ยได้ไปทำการเรียกได้ว่าคุยกับทางบริษัทแล้วเนี่ยทางบริษัทก็ให้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยได้ทำการสอบถาม G-Herbo ไปแล้วสอบถามคนที่ได้ทำการจองเครื่องบินเข้ามาไปแล้วว่าทำไมเนี่ยชื่อของคนจองกับชื่อบัตรเครดิตเนี่ยมันไม่เห็นจะตรงกันเลยแต่ว่าลูกน้องของ G-Herbo ก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเนี่ยทำงานให้ G-Herbo นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามมากแล้วก็ทำไปเถอะพร้อมกับหลังจากนั้นฮะ G-Herbo ฮะก็ได้โทรไปยืนยันด้วยตัวเองว่าไอ้เงินทั้งหมดเนี่ย คือเงินจากลูกน้องของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทำการสอบสวนสืบสวนอะไรทั้งนั้น book ก็ book ไปเถอะ ก็แค่จะจองตั๋วเครื่องบินจะจองเครื่องบินส่วนตัวเองมันจะมีอะไรมาก FBI ฮะก็เลยได้ทำการดำเนินคดีทั้ง G-Herbo แล้วก็แก๊งของเขาไปเลยว่าแก๊งนี้เนี่ยได้ทำการขโมยบัตรเครดิตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้บัตรเครดิตที่ถูกขโมยมาเยอะๆแยะๆเนี่ยมันได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ G-Herbo ของเราไปซื้อเสื้อผ้าซื้อสร้อยซื้อเพชรซื้อรถอะไรหรือเปล่างานนี้ก็ต้องรอฟังขึ้นศาลกันนะฮะแล้วคนที่จะไปเป็นพยานขึ้นศาลเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฟนเก่าแม่ของลูกของ G-Herbo เองซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยคนก็ออกมาด่ากันเต็มไปหมดเลยว่าทำไมแฟนของ G-Herbo เนี่ยจะออกมา snitch จะออกมานู่นนี่นี่นั่นแล้วเธอเนี่ยก็ได้ออกมาปกป้องตัวเองโดยการที่บอกว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้แล้วเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยฮะเธอแค่ต้องไปเพราะศาลเรียกตัวไปเพราะว่าในขณะเวลาที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองคนยังคบกันอยู่แล้วถ้าใครไม่รู้ฮะแฟนของ G-Herbo เนี่ยก็เป็น สาวที่น่ากลัวอยู่ใน IG โชว์นมนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็ให้คน <laughs> จนป่านนี้ก็จนรวยไปแล้วฮะจนมีเคล้ามีอะไรเต็มไปหมดแค่จากการเป็นแฟนเก่าของ G-Herbo นะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆจริงๆเลยที่ต้องไปเป็นพยานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโดนตำรวจเนี่ยบังคับให้ไปถ้าไม่ไปเนี่ยอาจจะโดนเรื่องอะไรตามมาก็ได้ ย้อนกลับไปที่ G-Herbo ฮะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย G-Herbo เนี่ยที่โทรไปหรือว่าที่คุยกับตำรวจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขารู้หรือเปล่าไอ้บัตรเครดิตเนี่ยที่เพื่อนเขาใช้ทำการจองทำการซื้อ flight เครื่องบินส่วนตัวเนี่ยมันเป็นบัตรเครดิตที่ขโมยมาบางทีเนี่ย G-Herbo อาจจะไม่รู้ก็ได้นะฮะแต่ก็ถ้าพูดกันอีกแง่หนึ่งมันจะเป็นไปได้ไงที่ G-Herbo เนี่ยจะไม่รู้ว่าเพื่อนตัวเองขโมยบัตรเครดิตมาเนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันตลอด ใช่ไหมล่ะฮะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะจบยังไงเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของการขึ้นศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและแน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะออกมาทำการอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ได้เลยวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนต้องเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace